Hello สวัสดีค่ะ แม่สภาพตื่นนอนอีกแล้ว <laughs> อาบน้ำทำอะไรเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เป็นวันกินข้าวกับที่บ้านค่ะ แต่มาอัปเดตให้ทุกคนฟังก่อน ตอนนี้ก็คือ เจอกันพรุ่งนี้ในไลฟ์วันที่ 27 เนาะ น่าจะมีไลฟ์แหละเขาน่าจะประกาศอีกทีนึง รวมกันแล้วก็ เจอผลออกมาแล้ว การตรวจโควิดล่าสุดนะคะ ก็คือ undetectable เด้อ เย้ ปลอดภัยหายห่วงนะคะทุกคน ทุกคนยังไม่เข้ามา ฮัลโหล นั่นแหละ ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ ทีนี้ก็ make sure ว่าตัวเองไม่ได้ติดมาอีกทีนึง ว่าเนื่องจากก็เดินทางเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีเข้าไปทำงานนิดหน่อย ในช่วงนี้ แล้วก็เนื่องจากงานยกเลิก <laughs> ไปเยอะเลย ไม่ได้เจอกันเลยเนาะ อุ้ยสิวเม็ดไปเลยเลย มีสิว น้องมีสิว น้องมีสิวตรงนี้ แล้วก็มีสิวตรงนี้ หัวฟูมาก เนื่องจากงานยกเลิกเราก็ไม่ได้เจอกันเลยเนาะ ก็จะเจอกันผ่านไลฟ์นี่แหละค่ะ ยังไงก็ take care ตัวเองกันดีๆนะคะ ไปไหนมาไหนก็ยังไปไหนมาไหนได้อยู่ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังกันเนาะ Good afternoon ค่ะ จะเที่ยงแล้ว ผลตรวจออกแล้วนะคะ ของเชอเป็น undetectable นะคะ แล้วก็ตามปกตินั่นแหละ ก็คือไม่มีอาการอะไรเลยจริงๆ นอกจากตามอากาศเปลี่ยนนิดหน่อย ผลตรวจยืนยันมาแล้ว ไปรับรองแพทย์ได้แล้วนะคะ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ใช่ค่ะ มีซิวต้องการยังไม่ได้เลย กำลังดูโปรแกรมที่ว่าจะไปตรวจภูมิแพ้ตัวเองอยู่เหมือนกัน ภูมิแพ้กับอาหารแฝงอะไรอย่างเงี้ย มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นการไปกดเอา พวกเราเท่าที่ทราบนะคะ แล้วก็เพิ่งประชุมมาแหละ ก็คือ มีงานอีก1วัน ก็คือวันพรุ่งนี้จะมีงานนิดนึง แล้วก็หยุดยาวกันเหมือนกันค่ะ จะต่างคนต่างกระจายตัวกันกลับบ้านนะคะ แล้วก็จะเริ่มกันอีกที น่าจะกลับมาเจอกันอีกทีวันที่4มั้ง ก็จะเริ่มกลับไปอยู่หอวันนั้น โปเกมอนสนุกมากค่ะ ยุง <laughs> มีน้องยุงอยู่ ผมยาวแล้วใช่ บอกแล้วทุกคนเห็นไหมว่าหนูตัดผมอ่ะ เนี่ยดูดิตุลาปีที่ปีนู้นใช่ไหมแป๊บเดียวผมหนูก็ยาวมาปกติแหละ เนี่ยกำลังคิดว่าตัดอีกรอบดีไหม <laughs> ปีหนึ่งพอดีก็จะยาว โอ้แล้วหนูเป็นคนผมยาวแล้ว แต่ก็น่าจะไม่ตัดแล้วล่ะค่ะ น่าจะเปลี่ยนทรง แต่ก็ยังไม่คิดไม่ออกว่าจะตัดทรงอะไรดี แบบตอนนี้มันคือเป็นแบบสไลด์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่จะหาว่าจะไปตัดตรงไหมก็ไม่น่าจะตัดตรง แต่ว่า รู้สึกเบื่อทรงนี้เหมือนกันนะ ก็เลยอยากเปลี่ยนอะ แต่รอดูก่อนแล้วกัน โอ้โห หัวยุ่งมาก แต่คนไม่มาอย่างรวดเร็ว <laughs> มาเอา มาเอา เธอชอบเท่ๆ จริงๆถามว่ารู้สึกว่าตัวเองอะบุคลิกนิสัยเหมาะกับตัวเองผมสั้นมากเลยแบบเฮ้ยเท่ๆห้าวๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเปลี่ยนลุคได้ไม่เยอะอะ มันทำงานลำบากเหมือนกัน ก็เลยผมสั้น เอ้ยผมยาวก็ได้ แล้วก็ค่อยไป ทำนู่นทำนี่เอาหลายๆทรงเนาะ ค่ะ ถ่ายข้างถ่ายข้างเลยอะ ว้าว ถ่ายข้างน้องชานแล้วล่ะ เนี่ย ผมยาวก็หล่อได้ใช่ไหม รอลุ้นกันนะคะว่าปีนี้จะได้เปลี่ยนทรงเป็นอะไรบ้าง แต่ว่าบอกเลยซิงเกิลถัดไป เอ้ยไม่ใช่อัลบั้มเนี่ย การ์ตูนการ์ตูนมากจริงๆ บอกเลยซิงเกิลหน้าทุกคนจะต้องชอบ เหมือนไปได้คอสเพลย์ตลอดเวลาแบบ ทรงผมแบบทำเองไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปทานข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวกับที่บ้าน แล้วก็อันนี้มาอัปเดตว่าผล undetectable เรียบร้อยนะคะ ตัวจากโรงพยาบาล แต่ก็นั่นแหละ ก็จริงๆก็รู้สึกตัวไม่น่าติด เพราะว่าไม่มีอาการอะไรเลย ไม่มีอาการที่เกี่ยวข้องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปีใหม่นี้ก็น่าจะได้อยู่บ้านยาวๆค่ะ อาจจะมีออกไปซื้อของบ้าง ออกไปทำนู่นทำนี่บ้าง แต่ว่า ก็เพิ่งประชุมกันเสร็จเนอะ ก็เพิ่งตารางเพิ่งแบบลงตัวกันมา เพราะมันก็ปรับเปลี่ยน เยอะอยู่ว่าเราตะน่าจะเลื่อนไปค่ะ แล้วก็ เหมือนกับอัลบั้มก็จะเลื่อนเปิดระยะเวลาในการ พรีออเดอร์นานขึ้นอีกนิดนึงด้วยมั้ง ไม่เที่ยวค่ะ น่าจะอยู่บ้านเล่นเกมแหละค่ะ อยู่บ้านเล่นเกม เคลียร์งาน <laughs> บอกเลย งานปีหน้า <laughs> ถึงช่วงนี้จะหยุดไปแต่ เตรียม stage ก่อนนะฮะ ใช่ ออกกำลังกายบ้างไหม ไม่เชิงค่ะ เรียกว่าเดินไปเดินมา ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นกิจลักษณะ มียืดตัวยืดเหยียดบ้าง แบบ 15 นาทีอะไรอย่างเงี้ย 15 ถึงครึ่งชั่วโมง ตามว่าออกกำลังกายไหม แต่ตอนนี้ก็ผอมอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเท่าไหร่เลย แต่ดูรูปร่างตัวเองอยู่ตลอด งานปีหน้าเท่าที่ทราบมาเนี่ย ค่อนข้าง แต่ว่าก็มีหลายงานที่ปีก่อนหน้าก็คือแบบได้คุยกันไว้ว่าจะทำแต่ก็ไม่ได้ทำมันก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดยังไม่ได้ทำหนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ทำจริงๆหรือเปล่าเนาะ เพราะทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ ใช่ทุกคนได้ดูบางกระเจ้าแล้วเนอะ ไปเที่ยวบางกระเจ้ามากับทางโปเกมอนโก ซึ่งสนุกมากค่ะวันนั้นคือเก็บโปเกมอนได้เยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เชอก็อีโวโปเกมอนได้เยอะมากเหมือนกัน เพราะว่าไปไหนช่วงนี้ก็คือตัวที่ได้เจอบ่อยๆก็อีโวไปจนแบบสุดแล้วเพนกวินเนี่ย ก็คือได้เป็นจักรพรรดิ Emperor เรียบร้อย ก็จะทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่าถ้าถึงแม้ว่าเชอจะทำ stage แต่ว่าก็คือมีการประชุมกันนะคะ มีการดูกันหลายๆฝ่าย ไม่ใช่เชอคนเดียวเด้อ แค่เป็นคนคิด setlist เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ถามกับพี่ staff อยู่เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้แบบทำคนเดียวสักขนาดนั้น ร้อนไหมร้อนอยู่เหมือนกันนะคะ อยู่ๆก็อากาศเริ่มกลับมาอุ่นขึ้นอีกแล้ว โอ้ เจ๊แค่ กลับมาเล่นใหม่คือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากจริงๆทุกคน ฉันนี่สนุกมาก อันนี้ก็คือนั่ง battle ไป นั่งเก็บนู่นเก็บนี่ไป Stardust เริ่มไม่พอแล้ว จากที่มีเมื่อก่อนมีแบบ 70,000 อ่ะ เหมือนกับเราไม่ค่อยได้ใช้ Stardust แต่ตอนเนี้ย ใช้กระจายจนแบบ หน้าหนาวเริ่มไปแล้ว ใช่ ตอนนี้ก็ระมัดระวังฝุ่นนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการไปติดเชื้อจากคนอื่นเนาะ ก็ใส่แมสดีๆ ดูแลตัวเองกันดีๆค่ะ แต่ว่ายังออกไปไหนมาไหนทำงานนั้นได้อยู่แหละเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็คงทำงานจาก work from home แต่ว่าเกิดถ้ามีประชุมรวมกัน ก็นี่ก็เหมือนกันก็คงจะเป็น work from home แหละ แต่ว่าประชุมเวลาประชุมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเจอหน้ากันมันคุยง่ายกว่า เดี๋ยวเราประกาศหลายๆอย่างจาก ใช่ มีคนส่งมาได้รับของขวัญล็อตล่าสุดแล้วนะคะ นี่ได้อันใหม่มา แล้วก็ได้เสื้อได้นู่นได้นี่มานะคะ ระวังภูมิแพ้ใช่ค่ะ เชื่อจะไปตรวจ ว่าจะเนี่ยพอมันมีเวลาก็เลยจะไปหาเรื่องไปตรวจ ภูมิแพ้แฝงบ้างเรื่องอาหาร เพราะว่าก็จะได้ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็เผื่อมันจะมีผลเกี่ยวกับ ตรวจยีน เหมือนมีหาเรื่องตรวจยีนเรื่องดูแลว่าการเผาผลาญเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เดี๋ยวจะไปดูกันอีกที สิ้นปีนี้เราเหมือนจะหมดแล้วล่ะที่ปล่อย หมดแล้วล่ะ ก็น่าจะมีแค่ไลฟ์ ถ้าอาจจะมี2ไลฟ์ก็คืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้อันนึงน่าจะแหละคาดว่านะคะ แล้วก็ ช่วงปีใหม่น่าจะมีไลฟ์แหละ แต่อาจจะไลฟ์จากที่บ้านรวมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พรุ่งนี้เชอจะไปเก็บหอค่ะ พรุ่งนี้มีภารกิจต้องไปดูแลหอนะคะ สู้ๆนะทุกคน นี่ก็มาอัปเดตให้ฟังว่ายังไม่ได้โพสอะไรในโซเชียลเลยถูกไหมวันนี้ก็เลยตื่นมา ก็ไลฟ์คุยกับทุกคนดีกว่า นั่นแหละค่ะ อัปเดตว่า undetectable นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้กินข้าวที่บ้าน พรุ่งนี้จัดการ ที่หอ เคลียร์ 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 <laughs> จากที่ตอนแรกเรามีงานกันเต็มๆนะ งานกันแบบทุกคนแบบคนแทบไม่พออะไรอย่างเงี้ย ก็คือน้อยหายไปหมดเลย เดี๋ยวมีนะคะ น่าจะมีปล่อยอีกแหละเนาะ ม็อกมิว มามิวไม่แน่ใจเหมือนกันเขาจะปล่อยตอนไหนนะ ปีนี้เป็นปีที่ดีค่ะ สำหรับเชอรู้สึกว่าเป็นปีที่โอเคอยู่ แต่ก็โหดอยู่เนาะ น่าจะไม่ใช่ปีที่ดีสำหรับหลายๆคน สำหรับเชอเหรอ เชอคิดว่าทุกอย่างที่ผ่านมามันอะไรที่โอเค มันผ่านมาแล้วไง ก็เลยแบบว่า จะไปเศร้ากับมันไหม ก็ไม่เชิง แต่ว่าหนักไหม ก็หนักอยู่ ได้ต้องปรับตัวเยอะ ได้มีเวลาคิดกับตัวเองเยอะ แล้วก็ เรื่องปอโทเนี่ย เมื่อวานก็ได้ประชุมใช่ไหมคะ เห็นตารางงานปีหน้าแล้วก็ มัวมัวมัว มัว ก็นั่งคิดหนักอยู่สำหรับตัวเชอเองนะ ที่เขาคุยมาอะไรเงี้ย ก็กำลังคุยอยู่ น่าสนใจ คืออันเนี้ยอยากทำแหละ แต่ว่า กูเหนื่อยเกิน <laughs> คือตอนนี้กำลังดี กำลังสำหรับเชอนะ ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังดี ไม่ได้เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย คือทำงานอย่างเดียว แล้วมันมีวันที่ได้หยุดอะ วันที่แบบอยู่ๆจะได้หยุดก็จะได้พักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ดี ถ้าเกิดเรียนไปด้วยเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้พักยิ่งกว่าเดิม ใครทำอะไรอยู่ก็ถือว่ามันผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็วางแผนอนาคตข้างหน้า กัน เย้ เอาเท่าที่ไหวเหมือนกันนะคะทุกคน ถามว่าคือใจมันอยากเรียน แต่ว่าเรียนออนไลน์ไม่สนุกเลยอะ มันขี้เกียจมากเลย หนูก็เลยแบบรู้สึกว่า ถ้ามันคอนกรีตเป็นวันๆได้ก็จะดีอะไรอย่างเงี้ย ออนไลน์มันจะทำได้ไหมก็ทำได้แหละ แต่ขี้เกียจขี้เกียจ แต่ว่าทำ พวกอ่านเรียกว่าอ่านแล้วก็ฟัง พวกคลิปที่มันเป็น master class อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆมูลนิธิหนูยังไม่ทราบเลยว่าเขาจะทำอะไรเพิ่มบ้างแต่ว่า ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องวันเกิดเป็นหลัก ตามนั้นแล้วก็ ว่ากันอีกที แต่เชื่อว่าถ้าจะจบจากเนี้ยน่าจะเรียนอย่างเต็มที่เชื่อไปเรียนอะไรได้ที่เลยแหละ สู้ๆนะทุกคนเราเข้าใจเลยว่าการเรียนออนไลน์มันไม่สนุกขนาดไหนแต่ว่า ก็นะด้วยสถานการณ์ตอนนี้บางคนอาจต้องเรียนออนไลน์เยอะขึ้น ก็พยายามเข้าเนาะค่อยๆจัดตารางตัวเองแล้วก็ เซตให้เหมือนจริงๆมันทำได้แหละคือต้องเซตห้องอีกห้องนึงแยกไปแต่พอดีของเชอมันอยู่ในห้องเดียวกันหมดเลยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ตื่นมาสามารถมาอยู่หน้าคอมได้เลยแต่ว่าจริงๆควรจะเป็นตื่นมาอาบน้ำเคลียร์ตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมานั่ง ค่อยจัดการเป็นตัวเองตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไว้เจอกันนะคะวันนี้เดี๋ยวไปก่อนแล้วต้องออกจากที่บ้านแล้ว บ๊ายบาย สู้ๆนะคะเจอกันนะ หาให้มีความสุขเราจะเจอกันในอีกไม่นานนี้ วู้ฮู้ บ๊ายบายเจอกันค่ะ